สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ ไอติมน้ำแดงและมีบล็อกมาแล้วนี่ เป็นบล็อกนี้เลย แล้วก็เปิดแบบนี้ทุกคนเคยดู คลิปช่อง NARA hi ที่ทำไอติมบล็อก
ส้มตำ
นี้บล็อกเก่า เคยดูไหมคะ เคย แล้วก็มีเยอะแล้ว นี่เราก็มีทางนี้เลยเยอะ ทุกคนบอกว่าตาลุนทุกคนบอกว่าเยอะไปมากไปหรือเปล่า
อ้าวทำเลย
มันก็ตอบแบบนี้แหละค่ะ
เอาไม้ออกเทน้ำใส่
ไม้ออกหนึ่ง สอง สามอุ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
สาม สี่ ห้า หกมีหกไม้นะทุกคนนะ
อ่ะเทใส่ เทดีๆระวังเลอะ
ยังไม่ได้เขย่าเลย
เทอ้าว
หนูจะเขย่า
อืม
แล้ว
โอเค
เขย่าแค่นี้ก็พอแล้ว
ค่ะ
ทุกคน
อืม
เรามาเทกัน ตาลุนช่วยหนูเทหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันหก
อืม
พอแล้วเดี๋ยวตาลุนเช็ดตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีทั้งน้ำไอ้นี่แหละ แล้วค่อยเติมใหม่
อืม
จะหมด ตรงนี้ยังไม่ได้เติมเลย
เดี๋ยวจะเติมนิดนึง สองมือ
เวลาเธอมาหา เธอ มันล็อกจริง เธอล็อกจริงเธออยากเธอ ไม่ค่อยดี รอวันเรามา หนูก็เทเอง
อืม
ไม่ต้องช่วยหนูเท
อย่าให้ล้นพอ พอละพอละเอาไม้เสียบ เร็วๆเดี๋ยวมันยาวเกิน เดี๋ยวคลิปยาวเกิน เอาไม้เสียบ
คนเสร็จแล้ว
พูดต่อ ต่อไปเอาไม้เสียบนะคะ
เอามาต่อไปเอาไม้เสียบนี่มันแข็งแล้วยังไม่ทันได้
ยัง
นี่มันอยู่นิ่งไง
มันนิ่งไงเลย เร็วๆเสียบเร็วๆเดี๋ยวจะหลุดจะไม่ใช่ให้ แล้วคลิปหน้าค่อยมาดูตอนที่มันเป็น น้ำแข็งนะคะเอาเร็ววางไปเลยเสียบเสียบเร็ว
เดี๋ยวพ่อ มันแข็งแล้วค่อยมาดูเรากินกันนะตาลุน
เร็วๆสิดูทำช้า
โอ้ยไม่ใช่ดิ โอ้ยตาลุนไม่ต้องช่วยเดี๋ยวมันหมดแล้ว
นี่ไง เดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน โอเคครับก็จบการ ทำเอาเร็วพูดดิ
ก็จบการทำคลิปNARA
ให้ ชิว NARA hi ชิว NARA hi
NARA hi ชิว
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ฝากติดตามคนดูมาเยอะๆ
มีคอมเมนต์ด้วยก็ยิ่งดี
10 คน มีคนคอมเมนต์ก็ยิ่งดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย